มาแล้วตอนนี้วะ
ยิงเลยสิแป๊ะหนูจะรอให้นายกตัดริบบิ้นเหรอ แป๊ะยิงมาหน่อยแป๊ะ กูเจอแล้ว
ของพี่มีเหรอของผมไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยเล่น ชิงไหวชิงพริบเหรอ
โอ้ โหโอ้โห
โปไอ้เหี้ยตัวนี้โป แป๊ะซ้ำไอ้แป๊ะได้ด็อกแดกกูว่าแล้วไง วู้ แป๊ะยังไม่กดลูกเลยกดสิ
มาแล้วมา
ใจเย็น สวยลูก
ยิงนี่หว่า ทางซ้ายทางขวา
Marked a location.
วินละ สวย โอ้ยเห็นสโคป ไม่น่าลบเกมทิ้งใหม่
หลังต้นไม้
เดี๋ยว
โอ้ยเฮียนี่คานไปคานมากูหมั่นไส้แล้วนะ
โอเค
เออ
ไอ้ดีเรียนได้บ้าง